สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันกับโพรไบโอติกยี่ห้อไหนดี ใครที่มีปัญหาท้องไส้ไม่ค่อยดี ระบบขับถ่ายไม่ปกติ หรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง โพรไบโอติกเป็นตัวช่วยที่ห้ามพลาด วันนี้เราจะพาไปดูว่ามียี่ห้อไหนน่าสนใจ คุ้มค่า และเหมาะกับคุณที่สุด ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่อันดับที่ 1 Dr.PONG Jellylab Probiotic fiber jelly Probiotic กลิ่นพรุน เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจลลี่ไฟเบอร์ที่มีซินไบโอติก รวมผักผลไม้หลากหลายชนิด พร้อมใยอาหาร และเชื้อแบคทีเรียดี เพื่อรักษาสมดุลลำไส้ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยซินไบโอติกมีการนำพรีไบโอติกและโพรไบโอติกมาผสานเข้าด้วยกัน เพื่อให้จุลินทรีย์ชนิดดีทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งพรีไบโอติกเป็นอาหารที่จะเข้าไปหล่อเลี้ยงโพรไบโอติก ทำให้กระตุ้นการเจริญเติบโตและการทำงานของแบคทีเรียชนิดดีได้เพิ่มขึ้น และโพรไบโอติกถือเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีที่มีส่วนช่วยในการผลิตสารต่อต้านเชื้อจุลินทรีย์ไม่ดี ทำให้ช่วยรักษาสมดุลลำไส้ มีเชื้อแบคทีเรียดี บาซิลลัส โคแอกูลาน โปรไบโอติกจาก USA จำนวน 34 มิลลิกรัม เทียบเท่า 500 ล้าน CFU Effective Dose ตามงานวิจัย อาหารเสริมตัวนี้เป็นแบบ sugar free อร่อยไม่ใส่น้ำตาล ใช้เด็กโตสเป็นวัตถุที่ให้ความหวานแทนน้ำตาล อย่างอิริทริโทลและซูคราโลส อร่อยทานง่าย ช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติ อันดับที่ 2 10Probiotics ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโพรไบโอติก 10 สายพันธุ์ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกาย ป้องกันและลดปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับลำไส้ได้ เช่น อาการท้องผูก โรคลำไส้แปรปรวน ภาวะท้องเสียบ่อยๆ โดยไม่พบสาเหตุ มีเชื้อจุลินทรีย์ดีต่อร่างกายที่มีความทนทานต่อความร้อนและกรดภายในทางเดินอาหารได้สูง ทำให้เป็นโพรไบโอติกที่ทนต่อสภาวะต่างๆ ได้ดี โดยมีบาซิลลัสโคแอกูลาน เชื้อจุลินทรีย์ที่แข็งแรงทนทานต่อความร้อนและกรดภายในทางเดินอาหารได้สูง ป้องกันและลดปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับลำไส้ได้ มีแลคโตบาซิลลัส รียูเทอรีแยกได้จากนมถั่วเหลืองหมัก ช่วยในเรื่องการป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ และป้องกันฟันผุ มีบิฟิโดแบคทีเรียมบิฟิดัมที่แยกได้จากนมถั่วเหลืองหมัก ช่วยดูดซึมแร่ธาตุและแลคโตบาซิลลัสแอซิโดฟิลัสที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน พร้อมต้านการอักเสบและต้านเชื้อต่างๆ มีบิฟิโดแบคทีเรียมแลคติกช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ปกป้องเยื่อเมือกในลำไส้จากอันตรายของกลูเตน ช่วยลดคอเลสเตอรอล และช่วยในเรื่องระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้ยังมีบิฟิโดแบคทีเรียม ลองกัมซึ่งเด็กทารกสามารถรับประทานได้ ช่วยในการบรรเทาอาการดื้อยาของเชื้อและช่วยผลิตวิตามิน B คอมเพล็กซ์ได้ดียิ่งขึ้น อันดับที่ 3 Zenji Synbiotics Probiotic plus Prebiotic เป็นซินไบโอติกที่มีการนำโพรไบโอติกและพรีไบโอติกผสานเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้และเป็นแหล่งใยอาหารที่ดีที่สุด เพื่อช่วยให้การทำงานของโพรไบโอติกมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ตัวนี้เป็นอาหารเสริมซินไบโอติกที่นำโพรไบโอติกและพรีไบโอติกผสานเข้าด้วยกัน ช่วยเพิ่มจำนวนโพรไบโอติก ทำให้การทำงานของโพรไบโอติกเพิ่มขึ้น โดยมีโพรไบโอติก 10 สายพันธุ์ และพรีไบโอติก 3 ชนิด ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้มาพร้อมใยอาหาร 2 ชนิด มีทั้งแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีที่ได้จากมะขามป้อม ที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ และแคปซูลที่ทำจากพืชดีต่อร่างกายและทานได้อย่างปลอดภัย อันดับที่ 4 MeridLife TOTAL:Flora Probiotic เป็นทางเลือกการบริโภคโพรไบโอติกในปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน สะดวกทานง่าย และอร่อย เปลี่ยนจากยาเม็ดขมๆ กลืนยาก ให้เป็นชนิดผงโพรไบโอติกที่มาในรูปแบบซอง เพียงฉีกซองเทใส่ปาก แล้วดื่มน้ำตาม ทานง่ายได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีให้เลือก 2 รส กล่องเหลือง รสมะม่วงเม็กซิโก สำหรับทุกวัย ช่วยเสริมจุลินทรีย์ดีให้ร่างกาย มีสมดุลระบบลำไส้ที่ดี และกล่องม่วง รสโยเกิร์ต สำหรับผู้มีปัญหาลำไส้เรื้อรังและผู้สูงอายุที่มักจะมีจำนวนจุลินทรีย์ดีลดลงอย่างรวดเร็ว ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของผนังลำไส้ได้ดี ให้คุณขับถ่ายดีไม่ต้องพึ่งยา เพียงทานวันละ 1-2 ซอง ก็จะช่วยปรับสมดุลในลำไส้ให้มีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก มีโพรไบโอติก 10 ชนิด มีสายพันธุ์และมาในปริมาณที่เหมาะสมตามช่วงอายุโดยคิดค้นและคัดเลือกโพรไบโอติกที่เหมาะกับนิสัยการทานอาหารรสจัดของคนเอเชียโดยเฉพาะ ใช้เทคโนโลยีซินเทค เคลือบหลายชั้น ช่วยต่อต้านความเป็นกรดได้สูง ให้โพรไบโอติกผ่านกระเพาะมาถึงลำไส้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับที่ 5 Bomi 16.8 Balance Probiotic พร้อมทาน เป็นจุลินทรีย์ดีเพื่อลำไส้ที่สมดุล ทานง่าย สะดวก ช่วยให้ลำไส้มีความสมดุล ขับถ่ายได้เป็นปกติ พร้อมเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมากขึ้น สามารถทานได้ทุกที่ทุกเวลา อาหารเสริมตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ดีเพื่อลำไส้ที่สมดุล แก้ปัญหาท้องผูก ผิวแพ้ง่ายและภูมิคุ้มกันตกบ่อย ซึ่งใน 1 ซองประกอบด้วยโพรไบโอติก 16,000 ล้านตัวจาก 8 สายพันธุ์ที่มาในรูปแบบ Four Coated Technology เป็นเทคโนโลยีเคลือบแบคทีเรีย 4 ชั้น ช่วยป้องกันไม่ให้แบคทีเรียที่ดีต่อร่างกายถูกทำลายโดยกรดในกระเพาะอาหารก่อนเดินทางถึงลำไส้ มีพรีไบโอติก ไฟเบอร์ อาหารชั้นดีของโพรไบโอติกที่เสริมการทำงานเพิ่มขึ้น มีซิงค์ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และวิตามินซี ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และมีส่วนช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น อันดับที่ 6 Winona Probiotic MSMC โพรไบโอติกสายพันธุ์ไทยสูตรหนึ่ง เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตมากกว่า 1,000 ล้านตัว ที่ช่วยในการปรับจุลินทรีย์และช่วยลดการอักเสบของสิว ช่องปาก ตับลำไส้ และอวัยวะต่างๆ ของร่างกายให้ดีขึ้น อาหารเสริมตัวนี้ช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหาร ระบบลำไส้ และลดอาการที่เกิดจากภาวะกรดไหลย้อน ช่วยลดภาวะความเสี่ยงที่เป็นสาเหตุของอาการผื่นภูมิแพ้เซบเดิม พร้อมกระตุ้นภูมิคุ้มกันในการสร้างแอนติบอดีและกระตุ้นอินเตอร์เฟอรอนแกมมาช่วยต่อต้านเชื้อไวรัส มาพร้อมการช่วยเสริมสร้างการดูดซึมวิตามินและเกลือแร่ และยังช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีให้กับผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือน โดยจุลินทรีย์สายพันธุ์นี้จะพบมากที่ช่องปาก กระเพาะ ลำไส้เล็ก และช่องคลอด จึงช่วยปรับสภาพอวัยวะต่างๆ ของร่างกายให้ดีขึ้นได้เร็ว และสำหรับนักดื่ม อาหารเสริมตัวนี้จะช่วยป้องกันภาวะตับอักเสบ หรือตับแข็งได้ดี และยังเหมาะกับผู้ที่เสี่ยงเป็นโรคตับอักเสบ หรือไขมันพอกตับระยะที่ 2 เป็นต้นไป อันดับที่ 7 Swisse Daily Balance Probiotic ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเม็ด ทานง่าย สะดวก ทานได้ทุกที่ทุกเวลา ช่วยในการปรับสมดุลลำไส้และระบบทางเดินอาหารให้ดีขึ้น ทำให้คุณรู้สึกเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก อาหารเสริมโพรไบโอติกตัวนี้ เป็นแบบชนิดเม็ด ทานง่าย พกพาสะดวก สามารถทานได้ทุกที่ในเวลาที่ต้องการ และมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพมากถึง 10,000 ล้านตัวใน 1 แคปซูล นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลของระบบทางเดินอาหารและลำไส้ให้ดีขึ้น ซึ่งส่วนประกอบใน 1 แคปซูล มีแลคโตบาซิลลัส แพนทารัม และวัตถุเจือปนอาหารที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยรับประทานวันละ 1 แคปซูล หลังอาหารเย็นหรือก่อนนอน และดื่มน้ำตามให้มากๆนะคะ อันดับที่ 8 Clover Plus Probiotic Plus อาหารเสริม 30 แคปซูล ที่มาพร้อม Prebiotic แหล่งอาหารที่ดี เป็นตัวช่วยให้โพรไบโอติกมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ซึ่งโพรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ 2 ชนิดในปริมาณ 1,000 ล้านตัวต่อแคปซูล ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ระบบทางเดินอาหารและภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น โดย 1 แคปซูลประกอบด้วยอินูลิน ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ บาซิลลัส โคแอกกูแลน เอนเทอโรคอคคัส เฟเซียม และใช้เทคโนโลยีดูราแบคโคสติ้ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคงตัวต่อสภาพอากาศได้มากขึ้น จึงเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทย สามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติ ไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นได้ อาหารเสริมตัวนี้สามารถรับประทานพร้อมอาหารหรือก่อนนอน ทานครั้งละ 1 แคปซูล และควรกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมด้วยนะคะ อันดับที่ 9 Dr.PONG IMS10 Probiotic เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโพรไบโอติกที่มีจุลินทรีย์มากถึง 10 สายพันธุ์ โดยได้รับการจดสิทธิบัตรมากถึง 4 ฉบับ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดอาการภูมิแพ้ทางจมูกและผิวหนัง ผ่านระบบเชื่อมโยงระหว่างลำไส้และผิวหนัง เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการภูมิต่ำ ป่วยง่าย เป็นภูมิแพ้อากาศและผิวหนัง เป็นโพรไบโอติกที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดอาการภูมิแพ้ ผื่นคัน ลมพิษ และช่วยปรับสมดุลให้กับผู้ที่มีปัญหาลำไส้แปรปรวนให้กลับมาเป็นปกติ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ป่วยง่าย มีอาการภูมิแพ้จากอากาศ ฝุ่น PM 2.5 หรือเกิดจากสาเหตุอื่นๆ ช่วยลดอาการผื่นคันทางผิวหนัง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง และมีสุขภาพที่ดี พร้อมช่วยลดปัญหาให้กับผู้ที่มีอาการจมูกตัน คัดจมูก และมีน้ำมูกไหลบ่อย โดยมีวิธีรับประทานคือ รับประทานวันละ 2 แคปซูล ก่อนมื้ออาหารนะคะ อันดับที่ 10 Life Space B420 โพรไบโอติก ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีโพรไบโอติกมากถึง 15,000 ล้าน CFU ต่อกรัม ซึ่งเป็นจุลินทรีย์แลคติก B420 ที่ช่วยในเรื่องย่อยอาหาร และมีส่วนช่วยในการลดไขมันในร่างกายได้ดี อาหารเสริมตัวนี้เป็นโพรไบโอติกที่ช่วยลดไขมันบริเวณหน้าท้อง ช่วยควบคุมน้ำหนักตัวและไขมันได้ดีในระยะยาว พร้อมบรรเทาอาการที่เกิดจากเบาหวาน ช่วยลดไขมันและน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยป้องกันและต่อต้านการติดเชื้อจากยีสต์ภายในอวัยวะเพศหญิง พร้อมลดภาวะลำไส้แปรปรวน IBS และลำไส้อักเสบ IBD พร้อมเสริมศักยภาพของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มอัตราการทำงานของระบบย่อยอาหารและการเผาผลาญของร่างกายให้ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้รับประทานครั้งละ 1 แคปซูลต่อวัน พร้อมกับดื่มน้ำตาม หรือรับประทานตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพแนะนำค่ะ และนี่ก็คือ 10 อันดับโพรไบโอติกที่เราแนะนำ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเลือกโพรไบโอติกที่เหมาะกับตัวเองได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ